โอเคก็กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาอยู่กับผม GT1 Channel ครับเราก็จะมาไต่ division ก่อนครับแผนของเราก็เป็น สี่ สอง สี่ ครับแผนตรงข้ามก็เป็น สาม หนึ่ง สี่ สอง ครับเอาเริ่มเกมครับมาเจอบาร์เซโลนาครับโอ้โหเคโดเนมา เบโรติ จ่ายมาติดทางเรอัลมาดริดนะครับเป็นคิลิยันเอ็มบัปเป้จ่ายมาวินิซิอุสก็ติดอีกครับ ก็จะขึ้นเกมก็ยังไม่ได้ครับเป็นทาง บาร์เซโลนาได้บอลไม่คาฟูยกมาแล้วคาฟู ติดดูริเกอร์โอ้โห แล้วก็เป็นทางของเรอัลมาดริดได้บอลครับลูก้าโมดริช assist หรือเปล่าให้คาริมเบนเซม่าชัดเข้าไปดอกนี้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเรอัลมาดริดขึ้นนำแล้วครับฝั่งบาร์เซโลนาครับตำนานเรอัลมาดริดคาริมเบนเซม่านะครับ ทำไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเรอัลมาดริดขึ้นนำก่อนนะครับโอ้ยสุดยอดจริงๆเรอัลมาดริดคาริมเบนเซม่า นะครับมาดูฝั่งบาร์เซโลนาจะแก้เกมยังไงครับเซจินโยเซจินโย ไม่โซวัตไลเซจินโยอีกครั้งเซจินโยเปิดมาติดเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โน อืมก็เข้าทางบาร์ซ่าครับ ยกมาลูกนี้ไม่ค่อยดีครับเรอัลมาดริดได้บอลเวนิซิอุสเวนิซิอุสล็อกนิดนึง เวนิซิอุสจ่ายมาให้เบนเซม่ายิงลูกนี้ติดเซฟผู้รักษาประตูจะซ้ำอีกครั้งก็ยังไม่ได้ครับเข้าทางบาร์เซโลนาต้องเคลียร์ทิ้งไปครับเข้าทางโรเบโตคาร์ลอส เรอัลมาดริดขึ้นเกมมาอีกครั้งจะซิ่งหนึ่งสองอืมปั่นลูกนี้สุดสวยครับคลิยานเอ็มบัปเป้ครับสองประตูต่อศูนย์ครับเรอัลมาดริดขึ้นนำเบลติ เบลติ ขึ้นมาให้คาฟู บาซ่านะคาฟูเบิ้ลยาวมายังไม่ค่อยดีครับ เป็นทางเรอัลมาดริดได้บอลเอาคาติดคาฟูจะขึ้นเกมไม่ได้ครับลูก้าโมดิส เอาเอ็มบัปเป้จับบอลไหมครับเข้าทางบาร์เซโลนาครับ คอตตาโกต้า มาให้เบลติ จ่ายลูกนี้ดีนะเบลติเนมาร์โซบอสไลเซจินโยยกมาลูกนี้โดนสกัดออกไปก่อนครับเป็นทางเรอัลมาดริดนะฮะ วินิซิอุสจูเนียร์ จะขึ้นเกมก็ยังไม่ได้ฮะเรอัลมาดริด ก็บาร์ซ่าก็ขึ้นไม่ได้เหมือนกันเอ้าเข้าทางบาร์ซ่าขึ้นติด ทางเรอัลมาดริดเหมือนกันนะครับ เป็นทางบาร์เซโลนาจะขึ้นเกม โซบอสไลเซจินโยมาให้เนมาร์เนมาร์จะ สั้นๆติดบล็อกนะโดนเคแล้วครับฝั่งเรอัลมาดริดได้บอลเหมือนกันแล้วก็จ่ายมาไม่ค่อยดีนะ เป็นทางบาร์เซโลนาไม่ให้เซจินโยก็จ่ายกลับให้คอตากุตา เบลติเบลติล็อกหนึ่งครั้ง ก็จ่ายกลับมาอีกครั้งก็เป็นทางบาร์เซโลนายังขึ้นเกมไม่ได้ครับบาร์เซโลนา เอาจะออกมาทางซ้ายให้โซบอสไลยิงลูกนี้ติดเซฟผู้รักษาประตูว่าตีบุโคตัวเป็นเตะมุมของทางบาร์เซโลนาครับ โดมินิกโชบอสไล จะเล่นยังไงมาดู เบิร์ดเบิ้ลยาวๆมาเบนเซม่ามงทิ้งไปก่อนนะฮะ เป็นเบนเอ่อจะเก็บบอลก็ยังไม่ได้ครับเข้าทางบาร์เซโลนาจ่ายบอลก็ไม่ดีนะบาร์เซโลนา เรอัลมาดริดเขี่ยบอลทิ้งเลยครับเป็นทางเบคเคนบาเออร์ มาให้โทนี่อาดัม อาดัมล็อกแล้วก็มาให้เลียวเนลเมสซี่ ใช้คาฟูก็ติด ทางโอ้คาร์ลอสไปทำบอลเอาคาร์ลอสคาฟูเอ้ย เอาครับเบลโรติ เบลโรติจ่ายติดบล็อกนะฮะเข้าทางบาร์เซโลนาอีกครั้ง คอตตากุต้า มาไมเซจินโยเซจินโย speed ขึ้นมาเซจินโยจ่ายติดบล็อกทางเรอัลมาดริดนะฮะเรอัลมาดริดจะสวนกลับบ้างครับเป็น ว่าจะก็ติดบล็อกอยู่ดีครับขึ้นไม่ได้ครับเรอัลมาดริดก็จะขึ้นเร็วก็ยังขึ้นไม่ได้นะ ก็เข้าทางบาร์ซ่าอาจารย์โทษได้หนึ่งนาที อาจารย์จะเป่านกหวีดจบเกมหรือเปล่าคาฟูขึ้นมาคาฟูคาฟูเบิ้ลลูกนี้อืมอาจารย์ต้องเป่านกหวีดจบแล้วแหละ ยังไม่จบนะอาจารย์เป่านกหวีดจบเกมครับ ทางเรอัลมาดริดขึ้นนำบาร์ซ่าสองประตูต่อศูนย์ครับมาชมข้างหลังกันต่อเป็นทางลูก้าโมดริชยกมาให้โรเบโตคาร์ลอส มาให้วินิซิอุสซึ่งหนึ่งสองจะได้หรือเปล่า ก็ยังโอ้ยถึงโรดิโก้โรดิโก้จับบอลไม่ค่อยดีเอ้าแอสซิสต์มาลูกนี้ติดทางบาร์เซโลนาครับ อ๋อจ่ายบอลไม่ดีแล้ววินจะขึ้นอีกครั้งก็ติดทางบาร์เซโลนาอีกครั้งยังไม่ได้นะฮะทางเรอัลมาดริดครับมาลูกนี้จ่ายพลาดเองบาร์เซโลนาโดนลงโทษไปคริยานเอ็มบัปเป้สกอร์สามประตูต่อศูนย์ครับ เป็นทางเรอัลมาดริดได้บอลอีกครั้งครับมาให้เอ็มบัปเป้จับได้พอดีจ่ายติดเบลโรติ เป็นทางฝั่งของ บาร์เซโลนา ยิงลูกนี้โอ้โห เฮ้ยเบลโรติทำไมมันยกได้ดีจังวะตีงัดมาให้เฟอร์นันโด ตอเรสทำตีตื้นมาด้วยสกอร์ สามหนึ่ง นะครับเป็นทางเรอัลมาดริดครั้ง ยกมาให้วินิซิอุสจูเนียร์ ไม่ถึงครับติดครับเป็นเลโอเนลเมสซี่ฝั่งตรงข้าม แล้วก็เฟอร์นันโด ตอเรส ไม่โซบัสไลปีเลส จ่ายมาติดซัวเมนี่ซัวเมนี่จะขึ้นยังไม่ได้ครับติดโซบัสไลปั่นลูกนี้เลียดเข้าไปด้วยครับด้วยสกอร์ สามหนึ่ง โอ้ตีตื้นมาจนได้ครับบาร์เซโลนานะครับ แล้วก็เป็นทางเรอัลมาดริดครับ ขึ้นเกมมาก็ยังไม่ดีอยู่นะครับเรอัลมาดริดเสียทรงมานะครับทรงบอลฮะ ลูก้าโมดิสถึงเบ้าลูก้าโมน้อยถึงนะถึงก็ยังขึ้นเกมไม่ได้ครับทางเรอัลมาดริดนะฮะ จะขึ้นยังไงล่ะตรงนี้ติดชูอาเมนี่ เบิ้ลมา เบิ้ลมาถึงยังบีในสุดเป้าไม่ถึงถึงคาฟูวะ โรดิเกอร์ ก็จะขึ้นเกมอีกครั้งก็ยังไม่ได้ครับทางทางเรอัลมาดริดนะครับเอาตอเลสตอเลสหลุดมาลูกนี้เอาไม่ยิงละตอเลสฝั่งตรงข้ามครับโดนดักเลยครับ สวนบ้างครับเราสวนบ้างสวนบ้างได้เป้า สปีดเอ็มบัปเป้สปีดไม่ทันละ ยังไงอีกต่อครับทางเรอัลมาดริดต้องแก้เกมนะครับจังหวะนี้ มาก็ยังไม่ดีนะครับเบลติดักได้ ทางบาร์เซโลนาขึ้นเกมมา มาฝั่งซ้ายปีเลส ปีเลสเล่นสั้นๆนะจะจ่ายก็ติดเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โน ไม่ครับเบนเซม่า โรดิโก้โรดิโก้หินนะครับวินิหินแล้วครับเอ็มบัปเป้ครับเอ็มบัปเป้ speed ทันบ้างเอ็มบัปเป้อือหือไม่ทันครับโดนเกตทิ้งไปก่อนนะฮะ เป็นทางบอลทุ่มของเรอัลมาดริดนะฮะ ทุ่มด้วยเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โน ถึงเป้า ถึงโรดิโก้นะฮะโรดิโก้ ยกมาดอกนี้ไม่ได้ครับ โดนเคทิ้งไปก่อนนะโซบอสไลปีเลส ปีเลสขึ้นมา ทางฝั่งซ้ายปีเลส ก็จะ assist มาให้โซบอสไลไม่ถึงนะครับเทนอเล็กซานเดอร์หลอกหนึ่งครั้งเปิดยาวมาเอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้โหม่งไม่ค่อยดีนะฮะเป็นทางบาร์เซโลนาจะขึ้นมาก่อนฮะบาร์เซโลนางัดมาดอกนี้ โซบอสไลจับบอลยาวติดมิลิเตา มาให้เบนเซม่ามาให้เอ็มบัปเป้จับบอลไม่อยู่นะเอ็มบัปเป้ลูกนี้ก็หลุดออกไปเลยครับ เป็นทางเตะ มุมอ่าเตะของผู้รักษาประตูครับของฝั่งบาร์เซโลนาครับยาวมา เข้าทางเรอัลมาดริดอีกครั้งเบนเซม่า ไม่โรดิโก้โรดิโก้ใจยะใจกล้างครับจ่ายมาให้ ก็ยังไม่ถึงเอ็มบัปเป้อยู่ดีนะครับโดนเคทิ้งไปก่อน เบโรติ พลาดแล้วครับเบนเซม่าเห็นเอ็มบัปเป้แล้วครับเอ็มบัปเป้ซัดดอกนี้ด้วยสกอร์ สี่สอง ครับขยันเอ็มบัปเป้ครับ แล้วก็เป็นทางบาร์เซโลนาขึ้นเกมใหม่อีกครั้งครับโซบอสไลปีเลส จ่ายติดเทนเนเล็กซานเดอร์อาโน อาโนจะขึ้นมายังไม่ได้ครับอาจารย์ทดให้ห้านาทีครับ เป็นทางเทนเล็กซานเดอร์อาโนทุ่มทุ่มมาให้โรดิโก้ โรดิโก้เบียดนิดนึงโรดิโก้ยังได้ครับโรดิโก้ ชูอาเมนี่ ชิงหนึ่งสองครับ เบนเซม่าปิดกล่องหรือเปล่าลูกนี้ด้วยสกอร์ด้วยสกอร์ห้าสองครับกับคารินเบนเซม่าครับน่าจะปิดแล้วมั้งลูกนี้น่าจะปิดกล่องแล้วฮะ จันทดให้ห้านาทีครับเบโรติจะขึ้นมา ติดได้เปล่าได้เบียดอยู่จะยิงไม่ได้ครับโรดิโก้ จะจ่ายขึ้นมาก็ยังไม่ได้ครับอาจารย์เป่านกหวีดจบเกมครับใครชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ